สวัสดีครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มนะครับ 1 ทุ่มกว่าๆ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ไล่จับหนูนะครับ มาเกี่ยวข้าวนะครับ เวลาเกี่ยวข้าวปุ๊บ หนูมันจะวิ่งออกมาจากรูนะครับ ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นกว่า 5 ถึง 10 คนนะครับ ไล่ติดตามจับกุมหนูนะครับ หนูไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอชมกันว่าจะได้ไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวนาในภาคค่ำนะครับ เกี่ยวข้าวในนาในภาคค่ำนะครับ วันนี้นะครับ ฟ้ามืดมัวนะครับ ก้อนเมฆเป็นเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ กับลมหนาวเย็นๆ ไม่รู้ได้ไหมหนูนี่ครับ เดี๋ยวต้องดู